สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเขียนภาพจากกระจกเงาโค้งนะคะ อันนี้จะอธิบายช้าๆ แล้วก็ให้เด็กๆทำความเข้าใจตามด้วยนะคะ เตรียมอะไรบ้าง 1. เตรียมสี 3 สีก็ได้นะคะ หรือจะใช้ปากกาน้ำเงิน ปากกาแดง แล้วก็ดินสอให้ครบ 3 สีให้มันมีความแตกต่างกันนะคะ 2 ก็คือไม้บรรทัด แค่นั้นเองนะคะ ทีนี้วันนี้หยิบใบงานขึ้นมาแล้วก็ดูจากแบบฝึกหัดว่าคำสั่งเขาให้ทำอะไร แต่ก่อนจะไปทำใบงานได้เนี่ยต้องสามารถเข้าใจการเขียนแผนภาพจากกระจกเงาโค้งได้ กระจกเงาโค้งพูดไปแล้วว่ามี2ชนิดคือกระจกเงาโค้งแบบเว้ากับกระจกเงาโค้งแบบนูนนะคะ อ่ะมาดูแผนภาพที่1กระจกเงาเว้านะคะเนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นเว้า เห็นไหมคะเขาเรียกว่ากระจกเงาเว้า อีกแผนภาพหนึ่งก็คือกระจกเงานูนเห็นไหมฮะมันจะตรงกลางเนี่ยนะคะมันจะโค้งเข้าหานะคะเงาเว้ากับเงานูนอ่ะมาดูการเขียนแผนภาพ เขียนยังไงส่วนประกอบคืออะไร หนูเห็นเส้นตรงนี้ไหมที่คุณครูขีดอยู่เนี่ยนะคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นตำแหน่งที่อยู่ในแนวระนาบถูกไหมคะแล้วเขาเรียกมันว่ามันคือเส้นแกนมุกสำคัญนะคะหรือเขาอาจจะใช้สัญลักษณ์ที่เรียกว่าตัว P นั่นเองนะคะในแผนภาพที่เราส่งให้นะคะคือตัว P จากนั้นขั้นตอนที่1เธอจะต้องทำยังไงถ้าเธอเข้าใจคำว่าเส้นแกนมุกสำคัญเรียบร้อยแล้วจุด C คืออะไรคือจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกถูกไหมฮะส่วนจุด F คืออะไรจุด F ก็คือจุดโฟกัสของภาพที่มันจะเกิดขึ้นนะคะเอามาดูทำยังไงขั้นตอนที่1เห็นไหมฮะสีส้มเริ่มปรากฏเส้นแรกมันมาจากไหนเขาบอกว่าเนี่ยดูหมายเลข1ที่เขาบอกไว้เนี่ยขั้นตอนที่1ให้เธอเนี่ยลากเส้นรังสีตกกระทบจากปลายวัตถุถึงผิวกระจกโดยให้ขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญเห็นไหมฮะเนี่ยมันขนานไปกับแกนมุกสำคัญเลยเห็นไหมคะมันขนานกันจากนั้นจะได้รังสีพอมันไปเจอกับกระจกเงาถูกไหมฮะเงาเว้าด้วยนะฮะเงาเว้ามันก็จะสะท้อนกลับมาในลักษณะแบบนี้นะคะเงาเว้าถูกไหมคะ ได้รังสีสะท้อนจากผิวกระจกผ่านจุดโฟกัสนะคะ เธอต้องลากเส้นให้ผ่านจุดโฟกัสคือจุด F จุดนี้ เห็นไหมฮะเอามาดูกระจกเงานูนเขาลากเส้นขั้นตอนที่ 1 ให้ดูเหมือนกัน แต่กระจกเงานูนตัวนี้มันจะต่างจากกระจกเงาเว้าก็คือมันจะมีคุณสมบัติในการ กระจายแสงนะคะ ฉะนั้นดู เห็นไหมฮะ มันจะสะท้อนออกไป เห็นไหมคะ แล้วด้านหลังของกระจกเงาราบเงานูนขอโทษนะฮะ มันจะมีจุด F อยู่เธอก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ไม่ใช่เส้นทึบแหละ มันจะเป็นเส้นประ เส้นทึบจะออกไปอย่างนี้ อันนี้คือรังสีสะท้อน รังสีสะท้อนนะคะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ 2 มันก็ค้างขั้นตอนที่ 1 ไว้แล้ว ขั้นตอนที่ 2 ให้ลากเส้นรังสีตกกระทบ จากปลายวัตถุผ่านจุดศูนย์กลางความโค้ง คือตำแหน่ง C เนี่ยนะคะ ก็เหมือนเดิม เธอก็ลากเอาดูนะฮะ เธอจะได้รังสีสะท้อนจากผิวกระจกย้อนกลับไปยังทิศทางเดิม เห็นไหมคะ ตำแหน่งที่ 2 เธอทำแค่นี้เอง เขาใช้เส้นสีเขียว เธอก็อาจจะใช้สีน้ำเงินก็ได้นะคะ เส้นแรกอาจจะเป็นสีแดง เส้นที่ 2 อาจจะเป็นน้ำเงิน จุดที่ 2 ลากจากปลายวัตถุผ่านจุด C เลยฮะนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นกระจกเงานูนเห็นไหมคะ จุด C อยู่ตรงไหนเธอก็ลากไปหาเขาเหมือนเดิม ถ้ามันทะลุผ่านกระจกเงานูน เธอต้องทำเป็นเส้นประนะจ๊ะนะคะ เพราะมันจะไปไม่ได้นะคะ อ่ะต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ยังคงค้างขั้นตอนที่ 1 กับที่ 2 ไว้เห็นไหมลูก ขั้นตอนสุดท้ายเธอเริ่มเห็นจุดตัดหรือยังเห็นไหมคะเขาเริ่ม สองจุดนี้แหละ จุดตัดอยู่ตรงนี้ เห็นไหมคะ สีเขียวสีแดงมันตัดกันตรงนี้อ๋อขอโทษ สีส้ม <laughs> ไม่ใช่ตาบอดสีนะฮะ สีส้มกับสีเขียวมันจุดตัดอยู่ตรงนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 3เขาบอกเธอว่าให้ลากเส้นรังสีตกกระทบจากปลายวัตถุผ่านจุดโฟกัส จุด F เนี่ยนะคะ ถึงผิวกระจก จะได้รังสีสะท้อนจากผิวกระจก ซึ่งขนานกับเส้นแกนมุกสำคัญ เมื่อลากเส้นรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย จุดตัดของรังสีที่สะท้อนหรือจุดที่สามารถลากเส้นเสมือนตัดกัน จุดนั้นจะเป็นจุดที่เกิดภาพ เอาดูว่าเกิดยังไง ตามนี้เลยนะฮะ
ใครมันคือ
เห็นไหมนะคะ ก็ขนานด้านล่างเลยนะคะ เห็นไหมคะ ลากจากจุดโฟกัสแล้วก็เนี่ย เห็นไหมฮะ เวลาสะท้อนให้สะท้อนกลับในแนวที่เป็นลักษณะขนานกับแกนมุกสำคัญ เห็นไหมลูกมาดูกระจกเงานูน ปาบ เห็นไหมนะคะ ไปไม่ได้ เห็นไหมฮะ นี่ ฉะนั้นจุดตัดมันอยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยทั้ง 3 เส้นนะคะ ตำแหน่งภาพเธอก็จะวาดขึ้นไปนะคะ มันเป็นเทียนไข เธอก็วาดเทียนไขความสูงมันถึงแค่ไหน ถึงตรงจุดตัดเธอก็วาดแค่นั้น ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่า เห็นไหมฮะ อ้าว จากเส้นแกนมุกสำคัญนะคะ ถ้ามันอยู่ข้างบนนั่นหมายความว่าหัวมันต้องตั้ง ถ้าจุดตัดมันมาอยู่ข้างล่าง นั่นหมายความว่าภาพมันจะกลับหัว งงไหมคะ งงไหมคะ เพราะฐานมันก็จะต้องอยู่ติดกับเส้นแกนมุกสำคัญ โอเค เข้าใจไหมคะ ฉะนั้นให้ย้อนกลับไปดู 3 ขั้นตอนให้เข้าใจแล้วก็ทำตามเงื่อนไขที่ใบงานเขาให้ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ